ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับ คุณณัฐดนัย
สวัสดีครับ คุณวารินทร์คุณผู้ฟังครับผม
อ่ะ ทำความเข้าใจนิยามให้ตรงกันก่อนดีไหมครับ ว่ามันไอเรื่องระยะเรื่องระดับตอนนี้สังคมชัดเจนหรือยังครับ ว่าระยะระยะที่สามระดับที่สามตกลงมันคืออะไรฮะ
คือถ้าประเทศไทยเข้าสู่ระยะที่สามนะครับ คุณวารินทร์
อืม
อาจารย์ทวี นะครับ หรือว่าที่เราชื่อเต็มๆก็คือรองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ถ้าสมมุติว่าประเทศไทยเข้าสู่ระยะที่สามนะครับ ผมนั่นก็หมายถึงว่าอาจจะมีการกระจายการแพร่ระบาดในวงกว้างมากนะครับ
อืม
แล้วก็รวดเร็วมากนะครับ คุณวารินทร์
อือฮึ
สิ่งที่จะตามมาก็คือรัฐบาลไทยต้องเตรียมตัว นะฮะ
อืมอืม
เพราะว่าแน่นอนว่าจำนวนผู้ที่จะเข้าไปรับการตรวจวินิจฉัยเนี่ยว่าเป็นโรคโควิด สิบเก้า หรือเปล่าจะมีการเพิ่มมากมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ครับ
และปัญหาก็จะตามมา
อืม
สิ่งที่รัฐบาลไทยต้อง เอ่อรับมือนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมในสามปัจจัยหลัก
อือฮึ
นะฮะ ปัจจัยแรกก็คือคน คนนี้ก็หมายถึงความพร้อมของบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
นะฮะ ของก็หมายถึงเวชภัณฑ์อุปกรณ์การแพทย์และสถานที่คือการหาสถานที่ให้เพียงพอต่อการรองรับผู้ป่วย
อือฮึ
ซึ่งอันนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงกลาโหมนะฮะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการหารือแล้วก็มีการซ้อม เอ่อ เหตุการณ์สมมุติขึ้นมาแล้วนะครับผมเพื่อที่จะรับมือสถานการณ์
อืม
ซึ่งถ้าหากประเมินในขณะนี้นะครับคุณวาริน
อืม
เชื่อว่าประเทศไทยน่าจะเข้าสู่ระยะที่สาม
อืม
อย่างแน่นอนถ้าสมมุติว่าคนไทยยังไม่มีวินัย
อืม
ในการที่จะกักตัวเองไว้อยู่ที่บ้าน
ครับ
เมื่อรู้ตัวว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า หกสิบ คน
อือฮึ เพิ่มขึ้นนะฮะต่อวันใช่ไหมครับอืม
เพราะทุกวันเนี่ย เพิ่มขึ้น ใช่เพราะทุกวันเนี่ยจะประมาณสามสิบคน
อืม
ถัวเฉลี่ยไม่เกินสามสิบห้าคนประมาณนี้แต่เมื่อวานนี้ขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งหกสิบคนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย
อืม อืม ครับ
จะเพิ่มขึ้นมามากกว่านี้หรือเปล่าหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ไปจนถึงขนาดว่า เอ่อรัฐเนี่ยพยายามกักตัวเลขเอาไว้ค่อยๆปล่อย
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้สังคมไทยตื่นตระหนกมาก
<chuckles> แค่นี้ก็แค่นี้ก็สติจะสิ้นอยู่แล้วไหมฮะอืม
ใช่ครับคือตอนนี้สติสตังสิ้นแล้วถ้าคุณวารินไปเดินห้างเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นแหล่งที่ชุมนุมคน นะครับผมแม้ว่าจะไม่ได้ยืนอยู่แบบที่เดินไปเดินมาเนี่ยห้างนี้เงียบเหงามากเลยนะฮะ
อือฮึ
นี่คือความตื่นตระหนกของคนแล้วแล้วก็หลายออฟฟิศเนี่ยก็เริ่มทำงานอยู่ที่บ้านแล้ว
อือฮึ
ในบางแผนก
อือฮึ
นะครับผมทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อหลายคนคาดการณ์ว่าจะเข้าสู่ระยะที่สามเนี่ย
อืม
ทางเครือข่ายประชาชนคุณวาริน
อืม
ชื่อกลุ่มเครือข่ายประชาชนเพื่อลดการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย
อืม
ก็มีการเรียกร้องหลายมาตรการด้วยกันนะครับไปถึงรัฐบาลไทย
ครับ
ก็คือให้ปิดประเทศเลยแหละปิดประเทศคือห้ามเข้าออก
อืม อืม
ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าออกนะครับผมปิดเมืองปิดเมืองนี้ก็หมายถึงเอ่อเราจะเห็นตัวอย่างจากบุรีรัมย์สุราษฎร์ธานี
อืม อืม
ในหลายๆจังหวัดกรุงเทพมหานครปิดเมืองนี่ก็หมายถึงว่า
อืม
เอ่อปิดสถานประกอบการปิดสถานบันเทิงปิดฟิตเนสอาบอบนวดเนี่ยประมาณ
อืม
สิบสี่ถึงสิบห้า วัน
อืม
นะครับปิดบ้านปิดบ้านในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงว่าเอ่อไม่ออกจากบ้านในกลุ่มเสี่ยง
อืม
หรือว่าถ้าเลี่ยงได้ไม่มีความจำเป็นก็ไม่ควรไปอยู่ในที่พื้นที่ชุมนุมต่างๆนะครับ
ตอนนี้ก็บางอย่างก็เป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
เป็นอยู่แล้วครับทำอยู่แล้วครับผม
จนถึงจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเนี่ยใช่ไหมครับ ฟิตเนส โรงภาพยนตร์
ใช่
ก็เหลือแต่ที่มันจำเป็นจริงๆแล้วเท่านั้นนะตอนนี้ แล้วรวมไปถึงทาง อ่า กทพเองก็เดี๋ยววันตั้งแต่คืนวันเที่ยงคืนเนี่ยก็ต้องมีประกันอย่างน้อย
ครับ
หนึ่งแสน ดอลลาร์ ถูกไหมครับ แล้วก็จะต้อง
ใช่ใช่
มี certificate ที่มีอายุไม่เกิน สาม วันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
รวมถึงคนไทยด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งก็เอาออกมาโวยวายกันอีกว่า เอ้า มันไม่ได้ง่ายนะจะไปตรวจที่ต่างประเทศกว่าจะได้ certificate มาอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ไม่พอเหรอฮะ
เอ่อในความหมายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือคุณอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าเพียงพอแล้ว
อืม
คือเมื่อวานนี้คุณอนุทินแถลงนะครับคุณวาริน
อืม
คือคือแถลงที่กระทรวงสาธารณสุขก็บอกคือนักข่าวเนี่ยสอบถามไปยังว่ามีข้อเสนอบอกว่าให้ปิดประเทศไปเลยยี่สิบเอ็ดวัน
อืม
ถ้าไม่ปิดประเทศยี่สิบเอ็ดวันหรือประมาณสามสัปดาห์ตามข้อเสนอของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนที่บอกว่าให้ประกาศภาวะฉุกเฉินสามสัปดาห์เนี่ยประเทศไทยก็จะไม่หยุดนิ่งคือไม่สามารถอยู่ที่ระยะที่สองได้หรือเปล่า
ไม่แต่คุณณัฐดนัยพอกลับมาเปิดอีกเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเป็นหลักประกันไงฮะว่ามันจะไม่มีใครเข้ามาได้อีก เพราะว่าแม้แต่จีนตอนนี้เองก็กำลังพูดถึง
ใช่
second wave แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขการติดเชื้อเขาจะลดลงหรือไม่ติดแล้วในบางพื้นที่เนี่ย แต่เขาก็ก็ไม่กล้ายืนยันว่ามันจะไม่มี
ครับ
second wave นะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็จริงอย่างที่คุณวารินพูดเอาไว้
อืม
แต่ว่าทางคุณอนุทินก็บอกว่ามาตรการที่จะปิดประเทศหรือไม่เนี่ยมันเป็นมาตรการผู้ออกมาตรการคือรัฐบาล
อือหือ
แล้วก็ไม่อยากให้ไปฟังใคร
อืม
นะครับผมแต่คุณอนุทินก็บอกว่าก็ไม่ปฏิเสธที่จะนำข้อคิดเห็น
อืม
ของแต่ละคนเนี่ยมามาปรับใช้แต่คุณอนุทินก็บอกว่าการเสนอปิดประเทศเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยตื่นตระหนกตกใจ
อืม แต่สำคัญกว่านั้นผมว่าคือคนทุกคนต้องให้ความร่วมมือกับสิ่งที่ทางรัฐขอมาจริงๆขอมาตั้งแต่มกราแล้วนะ
แล้วก็ ใช่อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องครับคุณวาริน
อืมทำไมเราถึงไม่มีไม่ไม่ทำไมเราไม่โทษตัวเองกันบ้างว่าเราไม่มีวินัยอ่ะ
เพราะว่า คือหลายคนเนี่ยไปเปรียบเทียบกับไต้หวันไปเปรียบเทียบกับอู่ฮั่น
มันเปรียบไม่ได้ไง
เปรียบไม่ได้
อืม
<laughs> ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าคนของประเทศเหล่านั้นมี
วัฒนธรรมนิสัยคนก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม
คนประเทศเหล่านั้นมีระเบียบวินัย
อืม
ในขณะที่คนไทยเนี่ยอันนี้เราต้องพูดตามข้อเท็จจริงเลยนะว่าคนไทยหลายคนเนี่ยยังไม่มีระเบียบวินัย
อืม แล้วก็ฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับไปกระเดียดนี่ก็เยอะในโซเชียลมีเดีย
นะครับผมทำให้ ใช่
อืม
มันทำให้การแก้ปัญหาของภาครัฐเนี่ยมันยากลำบาก
อืม
ทั้งที่มาตรการต่างๆของภาครัฐตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะรัดตึงพอสมควรแล้ว
มากแล้วนะครับ <chuckles> จริงๆ
นะครับผม มากแล้วมากแล้ว
จริงๆช่วยเปิดตาดูว่าโลกเขาก็มองประเทศไทยแล้วก็ชมประเทศไทยก็มีนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
อืม
เพราะว่าอย่างคุณอนุทินก็บอกเอาไว้เมื่อ
เราเนี่ยดูแลประชาชนดีกว่าหลายประเทศแล้วนะครับในโลกนี้ตอนนี้
ถูกต้อง ถูกต้องดีกว่ายุโรปด้วยซ้ำครับคุณวาริน
อืม
ดีกว่ายุโรปด้วยซ้ำ คือเราเราใส่ใจมากแล้วถึงขนาดประเทศ
ดีกว่าอังกฤษดีกว่าอเมริกาดีกว่าเยอรมนีอะดีกว่าอิตาลีอะ
ใช่ ใช่ประเทศจีนยังชมอ่ะคุณวาริน
อืม อืม
ยังชื่นชมคนไทยแล้วก็อย่างแจ็คหม่าเนี่ยก็บอกก็พร้อมสนับสนุนคนประเทศไทยเลยแหละ
อืม
มีการซื้อขายยาวัคซีนกันมีการให้ความร่วมมือในเวชภัณฑ์ต่างๆก็คือให้ความให้ความช่วยเหลือเลยแหละ
อืม
ครับผมนี่คือข้อดีมันแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยระบบสาธารณสุขของไทยเนี่ยได้รับมาตรฐาน
อืมแล้วสี่สิบแปดเครือข่ายประชาชนนี้เขายังไม่ยังยังต้องการอะไรเพิ่มอีกอะฮะ
ไม่ คือสิ่งที่ที่เขาต้องการอย่างที่ผมบอกไว้ก็คือภาวะฉุกเฉินระยะสั้นสามสัปดาห์นี่แหละครับ
อ๋อให้ปิดสามสัปดาห์นี้เท่านั้น
สามสัปดาห์คือจากเดิมเนี่ยที่มันสิบสี่วันใช่ไหมครับผม
อือหือ
ก็อาจจะขยายไปเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดวัน
อืม
นะครับผมแล้วก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ปิดไปให้เลยถึงสงกรานต์เลยดีไหมเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนคนจะไม่เชื่อฟังก็เยอะเหมือนกันนะขนาดที่เขาไม่หยุดสงกรานต์แล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีคนคิดว่าต้องต้องไปเที่ยวอยู่อืม
ถูกต้องครับ ใช่ถูกต้องครับคุณวาริน
อืม
เอ่ออันนี้คือสิ่งที่รัฐคุมไม่ได้
คือจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่นิสัยคนไทยแหละ
ใช่ รัฐคุมไม่ได้จริงๆเพราะว่า มีรถยนต์กันใช่ไหมครับผม
อืมน้ำมันก็ถูกอีก
น้ำมันก็ถูกจะขับทำไมอ่ะก็ฉันจะขับ
อืม
เราก็สามารถไปได้
อืม
คือแม้จะไม่ให้วันหยุดเนี่ยแต่แต่หลายคนก็มีวันหยุด
ทุกวันนี้จริงๆเอาสภาพชีวิตตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เหมือนอยู่ในโหมดวันหยุดอยู่แล้วไหมฮะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะในชีวิตอะตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ครับผมใช่
อืม
เพิ่มเติมนิดนึงครับคุณวาริน
ครับ
ข้อเสนอของเครือข่ายหนึ่งหนึ่งอันที่ที่น่าสนใจก็คือว่า ควบคุมไม่ให้มีการรวมตัวกันของประชาชนเกินกว่าห้าคน
อืม
อันนี้เนี่ย ยากหรือเปล่า
ยาก
แม้แต่อยู่ในออฟฟิศก็เกินห้าคนแล้ว
เออ <chuckles> ยาก บอกได้เลยว่ายาก
คือ
และถึงแม้คุณจะงดให้เขาไม่ไปสังสรรค์กันข้างนอกเนี่ย เขาก็นัดปาร์ตีกันที่บ้านอะ
ใช่
อืม
ใช่ครับผม
อืม
คือเมื่อวานนี้ก็ก็มีการข้อเสนอจากคณะแพทย์นะครับผมบอกว่าเราเนี่ยห้ามชุมนุมเกินห้าสิบคนใช่ไหมครับผม
อือฮึ
แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยกำหนดไว้ที่ยี่สิบคน
อืม
คืออันนี้เป็นข้อเสนอของนายแพทย์อุดมคชินทรนะครับอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลท่านก็อาจารย์ก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกประนีประนอมพอสมควรแล้ว
อืม อืม ครับ
คือถ้าเคร่งครัดเข้าต่างประเทศเนี่ยคือยี่สิบคนเนี่ยคุณก็อยู่รวมกันไม่ได้แล้วนะแต่นี่ข้อเสนอของเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยห้าคนเนี่ย
อืม
โอ้ลำบากจริงๆแค่คุณไปอยู่ในเซเว่นเนี่ย
อือฮึ มันก็เกินแล้ว
ก็เกินแล้วใช่ไหมครับในวินาทีที่เพียง
<chuckles> เออ
หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยถ้าคนจะติดเนี่ยมันมีโอกาสติดพอสมควรทีเดียว
ครับ
แต่มาตรการของภาครัฐถือว่าอารุ่มอร่วยพอสมควรแล้วครับแต่มันก็ตึงพอสมควรแล้วอยู่ที่ระเบียบวินัยของคนไทยแล้วล่ะคือถ้าคนไทยไม่ให้ความร่วมมือไม่มีทางที่จะสำเร็จแล้วก็สิ่งที่คาดการไว้ว่าสถานการณ์จะยืดเยื้อไปถึงปลายปี
อืม อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมันก็จะอาจเกิดขึ้นได้ทีเดียวถ้าหากไม่มีการหยุดตรงนี้
อืม ครับ แล้ว สี่สิบแปด เครือข่ายนี้เขารวมตัวกันยังไงอะครับ <chuckles> ในเมื่อตอนนี้เขารวมตัวกันไม่ได้ถูกไหมครับ <chuckles>
คือ สี่สิบแปด เครือข่ายเนี่ยอาจจะคุยกันทาง video conference ก็ได้คุณวาริน
โอ้ไฮเทค
อาจจะมีการพูดคุยจากไฮเทคแต่ว่าเป็นการรวมตัวของเครือข่ายที่นำโดยกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพ
อืม
นะครับมีหลายองค์กรนะครับมูลนิธิเข้าถึงเอดส์มูลนิธิคนตัวดีนะครับเครือข่ายครอบครัวชีววิถีบูรณนิเวศ
อืม อืม
มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคคือสี่สิบ
อืม
กว่าเครือข่ายที่มีการ
อืม
ร่วมมือกันแต่หลักๆใจความก็คือให้ปิดประเทศปิดบ้านปิดเมืองซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานภาครัฐแหละแต่มันจะอาจจะมีความตึงมากกว่านิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม ครับ แล้ววันนี้ให้เราจับตาอะไรครับเนี่ย
ทีนี้ก็คือ
คุณณัฐดนัยที่ตามคุณอนุทินอยู่เนี่ย
คือวันนี้เนี่ยก็ลุ้นว่าจำนวนผู้ที่จะเเพิ่มขึ้นป่วยเพิ่มขึ้นเนี่ยจะมีมากกว่าหกสิบคนหรือเปล่าเพราะว่าสองวันที่ผ่านมาคุณวาเรต้าเราไปดูประวัติเนี่ย
อือฮึ
ผู้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ติดเชื้อจากสนามมวย
กับไอ้
สถานบันเทิงผับตรงทองหล่อครับ
ผับนั่นแหละอืมอืม
แล้วติดทุกแผนก
อื้อฮือ
ทุกตำแหน่งหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ
เขาทำอะไรกันน่ะ <chuckles> มันติดง่ายมันมันมันน่ากลัวที่แบบมันติดง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมคิดว่ามันเป็นห้อง มันเป็นห้องแอร์ด้วยคุณวาริน
เออ จริงหายใจกันเข้าไปเนาะ อืม
ใช่ใช่พอมันเป็นห้องแอร์เนี่ยมันก็มีโอกาสผมคิดว่านะมันน่ามีโอกาสติดสูงแล้วคือสัดส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยในตัวเลขห้าสิบกว่าคนรู้สึกห้าสิบสองกับห้าสิบสี่มั้งที่จากสนามมวยแล้วก็จากผับ คือมันเกินร้อยในขณะที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยมีสิบกว่าคนเท่านั้นเอง
อืม
แต่ผู้ติดเชื้อจากผู้ป่วยรายเดิมเนี่ยจากการสัมผัสผู้ป่วยเนี่ยมันมีมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่รัฐบอกว่าหยุดสงกรานต์ไม่ให้เคลื่อนย้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
เขาทำถูกแล้วให้ความร่วมมือหน่อยทำได้หรือเปล่าถูกไหมครับ
ทำถูกแล้ว ใช่ใช่ครับ
แล้วสี่สิบแปด องค์กรเนี่ยเขาเขาออกมาจี้ให้ให้คนมีวินัยบ้างไหมอ่ะนอกจากจะเรียกร้องจากทางรัฐเนี่ย
มีครับมีมีมีครับผมมี
อืม
แต่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย
อืม
คือคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าข้อเสนอหลายๆข้อที่ทางเครือข่ายภาคประชาชน เรียกร้องไปเนี่ย
อืม
หน่วยงานภาครัฐตอบรับยังไงเพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อเสนอทางเดียว
อือหือ
นะครับผมแล้วก็เหมือนอย่างเมื่อวานนี้อย่างข้อเสนอขนาด มีข้อเสนอให้ปิดประเทศ ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยก็คล้ายๆกับภาวะฉุกเฉินนะครับคุณอนุทินยัง ยังโต้ตอบมาเลย
อืม
เหมือนกับว่าจะไม่รับข้อเสนอนี้
ข้อไหนฮะมันมีตั้งหลายข้ออะ
เพราะว่า เพราะว่ากลัวคนตกใจไงครับผม
อันไหนฮะไอ้ที่ว่าจะให้ปิดสามสัปดาห์เนี่ยเหรอฮะอืม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ คุณอนุทินบอกว่ามาตรการนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลเป็นผู้กำหนดมากกว่า
อืม อืม
แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่า ความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นที่ไม่ดีหรือว่าดี
อืมฮึ
แต่ว่าไม่อยากให้พูดว่าให้ปิดประเทศ
อืม
เพราะคนไทยจะตื่นตระหนก
อืม
แต่เราวัดความ เขาเรียกใจถึงของรัฐบาลได้ต้องใช้คำนี้นะครับผมว่า
อืมฮึ
ก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจ
อืม
เวลาจะออกมาตรการอะไรเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ห่วงว่าเศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบห่วงว่าการท่องเที่ยวจะได้รับผลกระทบ
แต่
แต่ว่าปรากฏว่าระยะหลังเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มอยู่ในลำดับรองแล้ว
ตอนนี้สุขภาพประชาชนมาก่อนแล้วนี่ฮะ
ใช่ใช่ครับนี่คือสิ่งสำคัญ
อืม
คือปัญหาตอนนี้คนเอ่อคุณวารินต้องเข้าใจว่าปัญหามันแตกต่างจากตอนที่ติดเชื้อในอู่ฮั่น
อือฮึ
ตอนติดเชื้อในอู่ฮั่นเนี่ย มันเป็นกลุ่มที่แคบ
อืม
หน่วยงานภาครัฐรู้ว่ามันคือกลุ่มที่มาจากอู่ฮั่น
อืม
แต่พอมันกว้างแล้วตอนนี้มันกว้างมันกระจายเนี่ย
อืม
มันทำให้การแพร่ระบาดมันมากขึ้นแล้วการควานหาคนเนี่ยมันก็ลำบากมากขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในสนามมวย
ไม่แล้วส่วนหนึ่งตั้งแต่อู่ฮั่นเนี่ยเราก็ไม่ได้ปิดประเทศด้วยไงครับเพราะฉะนั้นมันก็มีคนที่ไม่ได้มาจากอู่ฮั่นแต่อาจจะเอาเชื้อเข้ามาก็ได้ไงครับตอนนี้มันมันตอนนี้มัน
วันนั้นเนี่ยมีใครบ้าง ใช่ ใช่
กลับไปเบลมใครไม่ได้แล้วล่ะคุณณัฐดนัยถูกไหม
ใช่ใช่ครับผมใช่
มันต้องมองไปข้างหน้าแล้วล่ะว่าจะแก้ปัญหายังไง
ใช่ ส่วนข้อเสนอที่ที่บอกว่าออกไปทำธุระเท่าที่มีความจำเป็น
อืม อืม
อันนี้ยากแล้วนะเพราะว่า
<chuckles>
แต่ละคนก็มีความจำเป็นไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวก็เราจะไปซื้อของล่ะก็เรามีความจำเป็นจะไปทำนู่นทำนี่ล่ะ
ทำได้ถ้าตั้งใจคิดหน่อยอ่ะ
ใช่ ต้องมีการวิเคราะห์นิดนึงแล้วก็ป้องกันตัวเองหน่อย
มันทำได้ เออ มันทำได้
นะครับ
คืออย่ารักสบาย อย่าเอา อย่าเห็นแก่ตัวนะ พูดง่าย ๆ ไม่ใช่ทำไม่ได้ครับ
ใช่
ทำได้
ใช่
อืม
แต่ไอไอประเภทที่แบบเอ่อปิดแมสแล้วตอนจะไอตอนจะพูดได้เปิดแมสเนี่ย
นั่น
มันก็ไม่ดี
อืม <chuckles>
อันนี้ก็ต้องระวังอีกแบบนึง
<chuckles>
คือเห็นเห็นหลายคนมากเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าใครโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
เห็นมากเลย คือพูดก็พูดในแมสก็ได้ไม่จำเป็นต้องเปิด เปิด
อืม
แม้แต่กระทั่งกระทั่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังรู้สึกเราจะเห็นว่าการแถลงข่าวนายกก็จะเปิดแมสอยู่บ่อย
อันนี้ไม่ว่ากัน เพราะบางคนไม่ชินไงครับ เราไม่ชินกับการใส่ mask ในชีวิตไงครับ
ๆใช่
ต้อง ต้องให้เวลาปรับตัว
แต่ถ้า ปรับตัวแล้วจำเป็นได้พยายามปิดไว้ตลอดเวลา
อืม
นะครับ เวลาอยู่ในที่ชุมนุมคนนะครับผมแต่ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องปิด
อืม <chuckles> ครับผม
<laughs> ก็ต้องให้กำลังใจครับ เพราะตอนนี้สหรัฐก็ประกาศเป็นระยะที่สี่ไปแล้ว
อืม สี่คืออะไรครับ
ใช่แต่ประเทศ
ผมเชื่อว่าถึงนาทีนี้คนยังงงอยู่นะ สาม สี่ ต่างกันยังไงเนี่ย
ผมไม่มั่นใจว่าระยะที่สี่เป็นยังไง แต่ว่าตามข้อมูลนะครับ คุณวารินที่
อืม
ที่สำนักข่าวอิศราเนี่ยแปลออกมาเนี่ย
อืม
ก็คือไม่ให้ชาวอเมริกันเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่ากรณีใดกรณีใด ๆ ก็ตาม
อะ คืออย่างงี้ เราต้อง ต้องแยกทำความเข้าใจนะ คือเรื่องของพัฒนาการของโรคก็นั่น
ครับครับ
นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มันจะแบ่งเป็น เฟส แต่เรื่องของมาตรการก็
ครับ
นั่นก็เป็นอีก อีกตัวเลขหนึ่งถูกไหมครับ นี่น่าจะเป็นเรื่องของมาตรการระดับระ
ใช่ มาตรการใช่ใช่
คำที่นายกเราใช้คำว่าระดับมากกว่า คือสหรัฐน่าจะเป็นระดับ
ใช่เป็นเลเวลสี่
ระดับที่สี่ อ่า ไม่ใช่เฟสเอ่อ
ครับผม
เป็นเลเวลถูกต้อง
ใช่
คือเขาคุมเข้มละว่าไม่ให้
ครับผม
ไม่ให้คนเดินทางออกนอกประเทศ หรือถ้าเกิดใครอยู่นอกประเทศแล้วยังไม่กลับเข้ามาเนี่ยก็รับผิดชอบตัวเองนะ อาจจะไม่ได้กลับก็ได้นะ
ใช่
อืม
ใช่สหรัฐประกาศไปเรียบร้อยแล้วครับผม
เออ อย่างนั้นแล้วนะครับ อืม อ่ะ จ้ะ ขอบคุณครับคุณณัฐดนัย
ขอบคุณมากครับผม
<chuckles> ครับ สวัสดีครับ